สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเส้นทางของการเป็นมือปราบมาร ว่าต้องเรียนรู้และผ่านบททดสอบอะไรบ้างถึงจะได้เป็นมือปราบมาร มาติดตามฟังกันได้เลยค่ะ มือปราบมารเป็นองค์กรผู้เชี่ยวชาญในกระทรวงเวทมนต์ งานของพวกเขาก็คือ การติดตามและจับกุมพ่อมดแม่มดที่ปฏิบัติผิดกฎหมายเวทมนต์ ดังนั้นมือปราบมารจำเป็นต้องมีทักษะการต่อสู้กับศาสตร์มืดในระดับสูง นอกจากนี้มือปราบมารยังมีหน้าที่อย่างอื่นอีกมากมาย อย่างเช่น การปกป้องนายกเทศมนตรีของมักเกิล ปกป้องคนที่มีความเสี่ยงในการถูกลอบสังหาร ตอนที่แฮร์รี่เรียนอยู่ชั้นปีที่ห้าที่ฮอกวอตส์ แฮร์รี่ได้บอกศาสตราจารย์มักกอนนากัลว่าเขาอยากที่จะเป็นมือปราบมาร ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังพูดคุยแนะนำอาชีพในอนาคต ศาสตราจารย์มักกอนนากัลบอกกับแฮร์รี่ว่า อาชีพมือปราบมารต้องการสพบสอย่างน้อยห้าวิชา และคะแนนต้องไม่ต่ำกว่าเกินความคาดหมาย นอกจากนี้ยังต้องผ่านการทดสอบที่เข้มงวดอีกหลายหน เพื่อวัดนิสัยและความถนัดในการปฏิบัติงานที่สำนักงานมือปราบมาร อาชีพนี้เป็นเส้นทางอาชีพที่ยากมาก และมักเลือกรับแต่คนที่ดีที่สุด ศาสตราจารย์มักกอนนากัลไม่คิดว่ามีใครได้รับการคัดเลือกเข้าไปในงานนี้เลย ในช่วงสามปีที่ผ่านมา ขั้นตอนแรกของการที่จะสามารถเป็นมือปราบมารได้ก็คือ ผลการเรียนต้องได้วุฒิสพบสในระดับเหนือความคาดหมาย อย่างน้อยห้าวิชา โดยไม่ได้มีการระบุวิชาที่แน่ชัด แต่วิชาที่ศาสตราจารย์มักกอนนากัลแนะนำให้เรียน หากอยากเป็นมือปราบมารเท่าที่ปรากฏก็คือ วิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด วิชาแปลงร่าง เพราะมือปราบมารจำเป็นต้องแปลงร่างกลับไปกลับมาบ่อยๆในงานของพวกเขา ศาสตราจารย์มักกอนนากัลจะรับเฉพาะนักเรียนที่ได้คะแนนระดับวพลส เกินความคาดหมายเท่านั้น ให้สามารถเข้าเรียนต่อในวิชาแปลงร่างในระดับสพบสที่เธอสอนได้ ต่อมาวิชาคาถา เพราะวิชาคาถามักมีประโยชน์เสมอ วิชาปรุงยา เพราะยาพิษและยาแก้พิษ เป็นวิชาที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับมือปราบมาร โดยสเนปจะรับเฉพาะนักเรียนที่ได้ในระดับดีเยี่ยมในการสอบวพลสเท่านั้น จึงจะสามารถศึกษาต่อในระดับสพบสที่เขาสอนได้ และสุดท้ายวิชาสมุนไพรศาสตร์ ขั้นตอนต่อมาถ้าหากสอบสพบสได้ครบมากพอ ก็จะมีการทดสอบนิสัยและความถนัด ในการปฏิบัติงานที่กระทรวงเวทมนต์จะทดสอบผู้สมัคร โดยผู้สมัครต้องแสดงความสามารถในการตอบโต้แรงกดดันต่างๆได้ดี และอื่นๆ อย่างเช่น ความอุตสาหะภาคเพียร และความตั้งใจอุทิศตัว เพราะการฝึกหัดเป็นมือปราบมารต้องใช้เวลาอีก สาม ปี และไม่รวมความเชี่ยวชาญในระดับสูง ในการป้องกันตัวในสถานที่จริงอีกด้วย ซึ่งหมายความว่านักเรียนที่จบไปจะต้องเรียนอะไรต่ออีกมากมาย แม้จะออกจากฮอกวอตส์ไปแล้ว ต่อมาต้องผ่านบททดสอบต่างๆ มือปราบมารต้องผ่านบททดสอบต่างๆ ซึ่งการทดสอบจะมีอะไรบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้าสำนักงานใหญ่มือปราบมารในช่วงเวลานั้น ตัวอย่างเช่น สมัยที่ท้องเทนตรงกับช่วงที่แมดอายมูดดี้รับหน้าที่เป็นหัวหน้า บททดสอบของเหล่ามือปราบมารในตอนนั้นค่อนข้างยาก โดยมือปราบมารมือใหม่รู้ตัวเองว่ามีข้อบกพร่องตรงไหน ก็จะได้ปรับปรุงตัวเองทันก่อนเจอของจริง ซึ่งแมดอายมูดดี้มีแนวโน้มที่จะเห็นสิ่งต่างๆในลักษณะนี้ เขาจึงจัดหนักเรื่องการทดสอบซะเลย สำหรับการทดสอบที่เราเคยได้ยินจากท้อง ก็มีการปกปิดและการแฝงตัว การเอาตัวรอดและการติดตาม การแปลงร่าง และอาจจะมีในเรื่องของการปรุงยาด้วย เนื่องจากมือปราบมารอาจต้องเผชิญกับการลอบสังหารด้วยยาพิษ เป็นต้น หากดูจากบทสนทนาเล็กๆน้อยๆที่ปรากฏในหนังสือ เราคงเดาได้ว่ามือปราบมารต้องมีการฝึกก่อนที่จะเริ่มงาน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเรียนจบหลักสูตรการเป็นมือปราบมารแล้วก็ตาม พวกเขายังต้องฝึกฝนต่ออีกประมาณ สองถึงสาม ปี นักเรียนที่จบใหม่จะต้องเผชิญกับการฝึกอบรมอย่างเข้มข้น เพื่อที่จะได้ผ่านการทดสอบที่กำลังจะมาถึง แน่นอนว่าพวกเขาจะต้องรับมือกับการต่อสู้ทางเวทมนต์ขั้นสูง นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการสืบสวน การติดตาม และรวบรวมข้อมูลอีกด้วย ถึงแม้การเป็นมือปราบมารจะมีข้อกำหนดมากมาย แต่มีข้อยกเว้นเพียงข้อเดียวสำหรับมาตรฐานเหล่านี้ หลังจากการรบที่ฮอกวอตส์ คิงส์ลีย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเวทมนต์ที่อยู่ในตำแหน่งสูงสุดเหนือมือปราบมารได้ออกกฎใหม่ เขาประกาศว่านักเรียนคนใดที่เข้าร่วมและรอดชีวิตจากการต่อสู้ จะได้รับอนุญาตให้เป็นมือปราบมารได้ จัดว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีด้วยเหตุผลที่ว่านักเรียนเหล่านั้นได้เข้าร่วมการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญอย่างเต็มเปี่ยม นักเรียนทุกคนยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง แถมยังรอดชีวิตจากการต่อสู้อีกด้วย ดังนั้นมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่านักเรียนเหล่านี้มีความสามารถ ยกตัวอย่างเช่น รอนและแฮร์รี่เรียนไม่จบจากฮอกวอตส์ด้วยซ้ำ แถมคะแนนก็ยังไม่ถึงขั้นโดดเด่นหรือเหนือความคาดหมาย แต่ทั้งคู่ก็ได้เป็นมือปราบมาร ซึ่งเป็นผลจากความกล้าหาญของเขา ต่อมามาดูกันว่าใครบ้างที่เป็นมือปราบมาร มาเริ่มต้นกันที่หัวหน้าสำนักงานมือปราบมาร รูฟัส สคริมเจอร์ ภายหลังดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าหก และเสียชีวิตลงด้วยน้ำมือของจอมมารในสงครามโลกเวทมนต์ครั้งที่สอง ต่อมากาเวนโรบาร์ดำรงตำแหน่งต่อจากรูฟัส สคริมเจอร์ ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าเก้าหก ต่อมาแฮร์รี่พอตเตอร์ขึ้นเป็นหัวหน้าสำนักงานมือปราบมารในปี สองพันเจ็ด ต่อมาก็เป็นสมาชิกมือปราบมาร จอห์น ดอริส อลิส ลองบอททอม ถูกทรมานด้วยสี่ผู้เสพความตายด้วยคำสาปกรีดแทงจนเสียสติในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง แฟรงค์ ลองบอททอม ถูกทรมานด้วยสี่ผู้เสพความตายเช่นเดียวกันกับอลิส ลองบอททอม อลาสเตอร์ แมดอาย มูดดี้ เสียชีวิตในสงครามโลกเวทมนต์ครั้งที่สอง ระหว่างการต่อสู้เหนือลิตเติ้ลวิงจิงด้วยฝีมือของวอลเดอมอร์ นิมฟาโดล่า ทอง เสียชีวิตในสงครามโลกเวทมนต์ครั้งที่สอง ด้วยฝีมือของเบลาทริกซ์ เลสแตง คิงส์ลีย์ แชคเคิลโบล และยังขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด วิลเลียมสัน มือปราบมารที่พบวอลเดอมอร์หวนคืนในกระทรวงเวทมนต์ ซาเวส มือปราบมารประจำฮอกมีด แฮร์รี่พอตเตอร์เข้าร่วมสมาชิกสำนักงานมือปราบมารในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด รอน วิสลีย์ และเนวิล ลองบอททอม และยังเป็นอาจารย์วิชาสมุนไพรศาสตร์ประจำโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดศาสตร์ฮอกวอตส์อีกด้วย ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเส้นทางการเป็นมือปราบมาร ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ